ລໍຄໍຊື່ບາວັດດຸກນາດາເນາະບະຄາຕາສໍຕະເສບະຄາຕາສຸດາສໍເຮັດໂຕຈິພໍຄໍລະกາບະຄາເລມຸງຄົນຊີວິດເນາະມຸງຄົນຊີວິດເລຕານິຍາເດເຕືອຈນາະຕິຊລກກຕມືຕຕคือຕ ตชสมีเนบาคาเลเล่เลลอจาจแล้เลสามีภรรยาเล่เล่มาเล่วะปะกมาอาตพิธามาดีหลอปกแกวอาตพิธมาอสกสวาตุตถแกดีเลจะหลอแต่ชูนาบาคาเลปะแกบมมาสิลูปากจนอ แกพ่อมือพ่อมืออัตพิตัมมาเลเม,มททปาลาพาวิลีเนอัตพิตัมมาแล้วก็เล่นหน้าที่อุเบดานุยจัตอรุมีเนแล้วก็เล่นมานุยจัเอานุยจัเนเนอากบาเลาคาโล แ้วก็มเมล็ดขาลแกชมูกัญญาดีวกว่าข้นดาดวกกว่ากว่าเนาะประเดประเดนมานุยจ่มาเลออัตตุโคตรคานีอามาซาิเพชคาเน่ยเพ,พช,าค,าเพชาคาเนี่ยบวนโปเลอมาิตาปัญญรด,ดูนี่ยดูอัมแมเฮนาเฮน,นอันนี่ามาตริจานี่มาเลอ มาซาดิซาดูนนโรเทกุมาเซียฟาละนีอุิจักขีจาริจันนอมาจากขาพวกเโจรตำละก็หปล้นนให้จีตนนี่ตำละเนี่ยปรนีตามก็อกูตาอบลานี่อวามาเลกอกูอาาตา obla, ogu oblada, anh em Mara chi cha di cha, sơ cha di cha này, mama sadisa chau nai di so Akeseku, mama sadisa Akeseku này, mưa sưa ghép ba, anh em Mara sơ cha di cha, Mara lui cha di cha này, mama sadisa mu, hả ta e ta quy ta su gươi nhau quá mu này chứ nè mà chả đi chả đi trả mà dê chả đi trả này mà sao đi sao xa... về nọ được Ừ khi sao nong sao đây đó mà mà sao đi sao xa... về nọ ta ê ta à quy ta xuống cái nhau sao nhau mà chả còn vên... nên về nọ nữa về nữa bự nữa bự mình về nổ một nổ nè chế Khu chả đi trả này mà sao đi sao gù mỏ mà sao อหตาเกตานีตาเอตาพี่ตามาจาก็หูหมอสกอเจนุ้ยจาดิจ่าเ่มามาสดิเลกมกเปลอกมอย่าอมาซาอะกยาวาคูเปล่อมาเมือดิเจอะมาดินน่อันนี้อุริจ่าอันนี้ประกอบเรมมานุ่ยจเนี่ยกแกล้อะแกประมาณสิรพานนี่เอาอุบัหนุยใจเมอจะ แล้วบอกแกประมาณเริาแกพ่อมือพ่อมือสศริานี่นู่นอะจ่าเหนี้จใจเด้ออาวุธดานน้จก็ก็ลากาเราม่จากอะลยจาเหรบว่างขี้จ่าเซจ่าเซจีแกดีเซลอ่าเซโคเซจีแกมู่ป่าแกราวแกซามสสกมีอบขี้จ่าเจ่าเซจีนี่หมออันนี้อลจ่าเลยมันาตัเต้พมอเตัเตลยตัสุดตัดซตัดเต้ากัเตดะ ปะแกปมาสิร no. ิป uh ันเนอุเวดานุ่ยใจเนาะบาดบันในโตแล้วเนาะจาาสัญาคือเสียจะสัญาาเนี่ยเจตนอูเรากยานน้อยก็ชี้าถเดือกแกก็คุมอสกกดิซอมป่าแต่ตักินตะแกะัเนี่กตะทศกรมอมาซาดิซอเนี่ยแมีอะคือแกมูป่านีะตะทุกรอมาซาดิซอันนี้บว่าคุณธรรมบอกว่ตสุตะสอ แล้อะตหูตกไม่ตสูดท้าจีบว่าไมตาตมาตามาพ่อเวดาอตาหูตักอตาพี่ามาเริ่มมาเศรษฐศรปะเกวามาเศรนี่อาก็บามาตัดอีเนาะเตอร์มีนเเนื้อบเฮตุกมีแล้วขีเขาไ่อยากเฮตุเลอว่าไม่ยก็บามีแล้ววาล้ขีย่อาเรยกกลุอุเตอี แกพ่อมือบพ่อมือสิพันธยทีมีดมีเนอกบ่าอเดรประกอบคารนับถือปลาเลอ,อาวาคาร์นับถือเวดาแลก็มยอยุโยยาพกเกก,กบายุยกเกปาเลราวาเนย,ยุยกเกเวดาจ้เมีดมีเน นึกว่าบ <aid> ัก <Solomon> คือ <who> น <referred to> ึะนึกบักคือพี่คือมาหรอบักครับต่พี่ต่มาลดเดินเล่นหรอเมืดือดทีเดือดโนพ่อเม่หมาตาแก้วตาชูบูชูฮืออันนี้ต่มาลดเดินเนี่ยนึกว่าบักคือนากิกะแก่ปะมาหรอกูซีร้อหรือว่าร้อบูดมือพ่อเม่ดมือแก้วตาเดเซอันนี้เด็กแก่ปะมาเลดอาจจะอาตะมาลดเปล่า anh à, em à. sơ khá cả lui kha de cane a coba à lóp bạc quạt chè bạc lơ ló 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 lơ ló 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 à và ló ló gì ló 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 chè ló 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 อากบากควาดเชยบากคเลอรตะคือตะขอทราบสมบัติเมกโลเมเจเลือว่าคือเกยเดี๋ยวก็บักผ้าไปละอันนก็บาดนัดที่เต็มเดี๋ยก็บักควาดเชยตะคือตะขอขี้นี่ปกประมาณนั้นบักกว่าดเชยตะคือตะขอขี้โดยเฉพาะเรื่องเรือดเลื่อยหลอนคือจ่าดีจ่าอาก็บาดอุด ตาสุดาโตบูตบาปกเคุณธรรมจริยธรรมหรือบากีบากรล้วก็บาอเดตาสเกสวาลกีบาบกเกเจ่อคือใจใจนี่ใจใจเปกเลอาบากตโบากาเลตงตแก็บากตโบากาเลตกตโตเลสุเลสะ เห็ลอุดรประกอลสีสีนกอนยนตาบักตาบัลบักเลบักอะตาหูตาเกตาทอตาลอตากรุโตตัมีแต่ม่ได้จอได้จอตาชมิชมู่นั่นก็บักเบักโลข้อมีต่มีเน่นั่นก็บักอเดรตาเห็นหรอตาโตเจอมาเจอปรกอบลักษเสียสละแบ่งปันตาโตเจอมาเจอบักอะไรดเรืองหลอกเกย์ตาโตเจอมาเจอเรือง เล็บหือเล็บเฟเดบุเดดบุดตีเก็บอุดตันหิลโลหิโลตัชกต่อหิลโลตาเตะบะอันนี้เนวกแกมาเสื้อผาเนาะอาตัดพี่ตัมาอุเบนีพอแกเลิกมาณแกล้าอินีขอมีข้อใจเลกแกวาเสิรผาดอกพาคว้าดอก พ่อความเนี่ยก็อันหนที่ดีเลยจ้ะละเตอร์มิเนี่ยก็บ่าปะกอเยกย่องเปกรจีทาเปรกรึนบ่าจีทาเปอรกรีนมาจีาบาด้วเดียวอะเีมีเนี่ยาบ่าด้วเดียวอะแด็ดละเตอร์เนี่ยบ่าเปอร์กีคมีเนี่ยาบ่าด้วเดียวอะนู่ลักษนบ่าอุดตาจีตเปรกรลักษณะาบ่าด้วยเดียวลักะบ่าเซมิเน็ ตบะปกอเลสภาสูภาสาเลสปากกคือวะปากกอเลสนอกใจปากกอเลสชอบบีมาบีมาเบอเอเบอะเนาะท่าบ่าเอบีเอเบอวะลุยมีดมีเน่ท่าบ่าเห็นล้อตาตาดูดัดทอปากกาเลสเด้อมอบความเป็นใหญ่ภายในบ้านเลสเด้อเลสรอเนี่ยถือว่าอาก็บากกว่าเฉยไปละ เี่เดูเล่นรเนี่ยอนนาทิโดดนี่เลนดูเ่นหอเซมินเดมีเน่เนื้าคุยอตาตาตัเสนตาบาบากาัเลเล่นลุลุจอดใมีาาเาปรอบเครื่องแต่งกายเดมีนเดมีเมคชพร,พรา,า,าเม่แพ้เมตาปากนเลตเมือ่อเสื้อเล ตกแต่งมีมีได้จ่าจ่าเนยย่อมอทุมแม่นบาชอช่จีอันนี้บกรหน้าที่เจมีเจจาเลืบปกระววาวาสิรุปะพ่อควาสิรุอาก็บาชอดแก้ลอามาสิรุปะอีบักาเลตัตัจมาจ ปกเลนหน้าที่อาตพิตมาเลื่มมาเล่ววะครอดสุครอดเบอดอลุยจาดอนี่บากเลตาตตาหินรอตาตัวจืมมาจืตาเตะตาปูตาเตะเลืปกเลอมือคือนี้เนาะไผ่เราะอมืออมือสู่มือสะนุบาเตะละซะ นเดอดเดดเดอด่อนเนทอผู้ทอลีทอเดือทอ่อหนนกป่าอเดตาตาหิดหล่อ拉หิดหลอ拉หิดอต่เชื่อโตหิดอบากะเลตาสิญญาสิคอ拉ะสิญญาหนาปุละ拉萨ก็บาะอเดตากิดโตเลอำเมื่อขืนอะไรจโฉลบบะการิโฉล拉ะทุละต้บาละแทบบาละตอทุล拉ะตอะ萨ะอุจิ ทับ้ามาดีนี่วะนึกว่าอเดตาก็โตเลือบากเบักโลนึกว่าอูเดตาพี่ตัดมาเลือบเลือผู้แก็โดนมาด่าเลือบเลือผู้สกรีเกรนึกวาผ้าสูนบาซาบะเลเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยนะโลย่ะเนี่กมือนอพระสควาดีนอสกอลาสตีตนตาขึ้นเติบโตมือตาเอตากุยตาหูตแกมือมืพอ อ้ด่ทบปัดโลพาบอุเดตาอิลตุลอทบปัดมาดินีบะเตวะอินอตาสุตัสโซอาเกตาสุตัสโซตาชมุกุยะตาสิญญาปือบะคะเลเดลเดลหล่อสิรุภาโดยเฉพาะเรื่อบาอุเดเดลเดลหล่อสิรุภาเนื้อกุบาสิญญาสิเคาอเนเมื่ออุเดตาสิญญาสิเคาอตาสุตัสโซตาสิญญาปือบะคะเลคุณธรรมจริยธรรมตาสุตัสโซเลเดลเดลหล่อเนโอ้หนี่นครอบครัว นเดินลอดเน่ยก็เวด้ตามมือตะคืออคเวดตะคือตะบะตะเอตะควีเลอบักบักโลตามมือตะคือโอดกะตาเลอสถาบันปกอสถาบันตาล้ลุดโดนในนครอบครัวเึนครอบครัวดันแน่เนเดนลอดดันแน่เินมโอดตาอีลโตลอตะกวตะกนเ่เนละไปเลยเดินตัวโตโนตามมือตะคือวะินครอบครัวดันแน่เดินเดินนลอดดันแน่ ไม่อดดมตคืนนกบาลแแทบาลแตอนนีน่ลเลยปลาเลยเด้อนึกอดดตามมตคืนนึกมอซาำมือันนี้ะตล้ลุดโดนะสตะบาครอบกรัวนี่เฮเลเอลสักวลาสักอดดตาเอตักวอดดาตามตคืนนึมวตามมืตคืนเลนึกมาพ่อตาสุตาสอขีนเด้อนึกก็อดดตามมืตาคืนตามมืดตคืนขเดวก็เชินะเฮเลอดดตาบมืสัตามืดตกคืนเลมือเสือตาโอโมมุเชกหาก็ละกะ ເດີ້ຕາບາຄາລຕພີ່ຕາຕາຮູຕາບາຄເລມຸຄົນີວິດິດາທນຕູການນສສສຕໃຍ